คุณรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนั้นได้เล่นตลกกับคุณหรือเปล่า มันก็เรื่องปกติครับที่คุณจะรู้สึกแบบนั้น เพราะชีวิตข้างนอกนั่นมันไม่ง่ายเลย ผู้คนมากมายต่างก็พูดกับคุณว่า คุณไม่สามารถที่จะทำมันได้ และคุณก็ไม่ควรที่จะพยายามมันต่อไป คุณยังฉลาดไม่พอ คุณยังดีไม่พอ โลกใบนี้ทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายครั้งต่อหลายครั้งด้วยกัน และผู้คนมากมายก็จะหยุดและยอมแพ้ไป แต่ตัวคุณเองนั้นจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณนั้นจะเป็นนักสู้ ต่อสู้กับปัญหาเหมือนที่คุณนั้นเป็นมาตลอดไหม ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตาม ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่ก็ตาม ทุกๆคนนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่จะต้องถอยหลัง ล้มเลิกแล้วก็ยอมแพ้ ไม่ต่างอะไรกับคุณเลย และมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่สนว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่สูงแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรวยมากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีความสุขมากเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่ายังไงก็ตาม มันจะมีช่วงเวลาในชีวิตของเราบางช่วง ที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เราเลยสักนิด ในหัวของคุณก็จะมีแต่คำถามมากมาย จะมีการลองผิดลองถูก และความยากลำบากมากมาย รวมถึงความท้าทายต่างๆด้วยเช่นกัน ช่วงเวลานั้นของชีวิตคุณจะมาถึง ช่วงเวลาที่จะต้องเลือกว่าจะเดินไปในทิศทางไหน และคุณจะต้องได้เลือกว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนต่อ หรือคุณจะหันหลังกลับไป และสิ่งที่น่าเศร้าก็คือ ส่วนใหญ่ผู้คนนั้นเลือกที่จะยอมแพ้ แล้วก็ถอยหลังกลับไป คำว่าชีวิตนั้นมันไม่มีอะไรยากเลย แต่การใช้ชีวิตนั้นมันยากมันไม่ได้ง่ายเลย มันจะมีความท้าทายมากมายเข้ามาเสมอ คุณจะถูกชีวิตของตัวเองอัดเข้าจนมุม สถานการณ์ที่เข้ามา สถานการณ์ที่แสนลำบาก มันกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าจะยอมแพ้แล้ว ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่นั่นก็ไม่เป็นอะไร มันจะไม่เป็นอะไรเลย ตราบใดที่คุณยังสามารถกลับขึ้นมาต่อสู้ใหม่ได้ จงเลือกที่จะก้าวต่อไป ขอให้คุณเลือกที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วก็อย่าล้มเลิกเด็ดขาดไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะประสบพบเจออะไรมา ไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาก่อน ไม่ว่าชีวิตของคุณนั้นจะวุ่นวายมากมายแค่ไหนก็ตาม มันตลกมาก ไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องแย่ๆมามากแค่ไหน พวกเราทุกคนนั้นมีพลังที่จะกลับขึ้นมาต่อสู้ใหม่ได้ในทุกครั้ง พลังนั้นจะทำให้คุณสามารถแข็งแกร่งขึ้น และดีขึ้นกว่าสิ่งอื่นใดที่คุณเคยเป็นมา แต่คุณจะเข้าใจถึงพลังนี้ได้ก็ต่อเมื่อ คุณเองนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นคือใคร ความหมายของตัวเองคืออะไร และเป้าหมายของเราคืออะไร และซึ่งพลังนั้นก็คือการเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และการเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดคืออะไร มันไม่ใช่เรื่องยาก คุณอาจจะคิดว่าแบบที่ดีที่สุดคงไม่มี ก็อาจจะจริง ขอแค่คุณในวันนี้ดีกว่าตัวคุณเองในเมื่อวานก็พอ และนั่นมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองได้ คำพูดที่ว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะทำมันได้ดีกว่านี้แล้ว มันไม่จริงเลย คุณสามารถมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แข็งแรง และแข็งแกร่งอย่างแท้จริงได้ และคุณสามารถที่จะทำมันได้ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ตาม คุณได้สร้างสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครเคยทำมันได้ และคุณนำสิ่งนั้นมาที่นี่ สิ่งที่ไม่มีใครสามารถมาทำแทนคุณได้ เพราะว่าในชีวิตนั้น มันไม่มีใครที่จะสร้างอะไรให้คุณ มันไม่มีใครที่จะเขียนเรื่องราวของคุณแทนตัวของคุณเอง นั่นมันเป็นความรับผิดชอบของคุณ ที่จะต้องลงมือทำมันด้วยตัวเอง คุณอาจจะคิดว่าคุณนั้นอยู่ในถ้ำที่มองไม่เห็นแสงสว่างเลย แต่นั่นมันก็เป็นหนึ่งของกระบวนการที่จะทำให้เราต้องตัดสินใจที่จะสร้างแสงนั้นขึ้นมาเอง ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ความผิดพลาดและความท้อแท้เสียใจก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ และสุดท้ายนี้ขอให้คุณพูดแบบนี้กับตัวเองในทุกๆวัน มันยังไม่จบกว่าฉันจะให้มันจบ มันยังไม่จบจนกว่าฉันจะสามารถผ่านมันไปได้ มันยังไม่จบจนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ นี่คือวิธีที่จะสร้างความกล้าให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากให้มันเกิดขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับคุณเองว่า จะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ ขอให้คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง และขอให้ทุกคนนั้นอย่ายอมแพ้ ไม่ว่ากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม คุณสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ